สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นการสร้างบ้านกันนะคะพบกันในคลิป Speed Build การสร้างบ้านของเราวันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่มีความเล็กนะคะ แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นน่ารักมากมายก่ายกองเลยก็ว่าได้ คือที่จริงเราเป็นบ้านที่เรียกว่า คือแบบถูกมาก เป็นบ้านที่อยู่ในงบประมาณ สามสิบสองเค นะคะ หรือว่า สามหมื่นสองพัน เหรียญเนาะ คือเราสร้างบ้านหลังนี้เนี่ย บ้านหลังนี้จุดประสงค์ของมันก็คือก็คือการเป็นบ้าน starter นั่นเอง บ้าน starter ก็หมายความว่าเวลาคุณสร้าง new household ขึ้นมาใน The Sims อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณยังไม่มีการมีงานทำ มันก็จะมี starting fund มาให้เนาะ เป็นเงินก้อนหนึ่งที่เอาไว้สำหรับให้คุณเลือกที่จะย้ายไปอยู่ในบ้านหลังไหน หรือว่าแบบจะย้ายไปอยู่ในล็อตเปล่า แล้วก็ไปสร้างบ้านเอาเองก็ย่อมได้ อันนี้คือ starting fund เออ แบบไม่ ไม่ได้ใช้แบบสูตรอะไรนะ free real estate on no no แบบไม่ได้ใช้motherlode ใดๆ คือเป็น starting fund แบบ origi เลย อย่างนั้นก็ว่าได้ คืออย่างนั้นเลยใช่ แล้วทีเนี้ยคือเราสร้างซิมออกมา แปด ตัวนะคะ ซึ่งเยอะมากถามว่าที่จริงแล้วในชีวิตมีใครใช้ซิมเยอะขนาดนี้ไหม ถึง แปด ตัวเลยไหม คือ <laughs> ที่เคยเล่นมามากที่สุดน่าจะประมาณ ห้า ตัวมั้ง ห้าหก ตัวคุณผู้ชม ก็รู้สึกว่าปวดหัวแล้วนะ ยอมใจเลยใครที่สามารถเล่นซิม แปด ตัวได้ at the same time คือมันแบบว่าสุดยอด มันแบบ beyond มากๆเวอร์นะคะ เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าใครทำได้ก็ขอดีใจด้วย ก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็สร้างเผื่อไว้สำหรับคุณผู้ชมเนาะ อาจจะมีบ้านที่มีสมาชิกเยอะ อาจจะมีเงินรวยมากกว่า สามสิบสองเค ก็ได้ เออ ลืมบอกไปเลยว่าไอ้ซิมที่สร้างมา แปด ตัวเนี่ย น่าจะได้งบในการดำรงชีวิตอยู่มาประมาณ สามสิบห้าเค ละมั้ง เออ แต่พอหักพวกค่าล็อต ค่าที่ดินไปแล้วอะค่ะ ก็จะเหลือเงินสร้างอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ใช่ ก็เลยสร้างออกมาเป็นบ้านในงบ สามหมื่นสองพัน อะนะ คุณผู้ชมอาจจะมีครอบครัวที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็กำลังหาบ้านสักหลังหนึ่งที่เหมาะกับซิม แปด ตัวใน floor plan ที่แบบ make sense อะไรอย่างเงี้ย บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลย เพราะว่ามีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ แล้วก็ สาม ห้องน้ำ อืม ในส่วนของพื้นที่ living area ก็จะเป็นพื้นที่ living area แบบที่ค่อนข้างเป็นแบบ open floor plan นิดนึง ไม่มีประตูอะไรใดๆมากั้นนะคะ ห้องน้ำมีทั้งชั้นบนชั้นล่างบอกเลยว่าวิเศษสุดใจ คือมันเป็นบ้านที่เราว่าที่จริงไม่ต้องมีซิมถึง แปด ตัวก็อยู่ได้เนาะ อาจจะเป็นครอบครัวหนึ่งที่ เอ่ออยากที่จะได้ห้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ยุบห้องนอนบางห้องเพื่อที่จะมาทำเป็นห้อง activity ต่างๆ แล้วแต่ใจของคุณจะใฝ่ฝันเลย ใช่ แต่ว่า purpose ของการสร้างบ้านหลังนี้ก็คือการเป็นบ้าน starter สำหรับซิม แปด ตัว <laughs> นั่นเอง แล้วตอนนี้เรากำลังทำในส่วนของ exterior อยู่เนาะ เราสร้างบ้านหลังนี้ในเมืองซานซิโคยานะคะ เป็นเมืองที่มากับภาค Going Together เนาะ ก็เป็นภาคใหม่ ล่าสุดเราก็สร้างในย่านที่มันค่อนข้างเป็นมีความ suburb นิดนึง คือมีความเป็นแบบย่านที่อยู่อาศัยแบบที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัย จะเห็นว่า background ก็คือมีบ้านแบบเป็นร้อยหลังเลยก็ว่าได้ แต่ว่าล็อตตรงนี้ดีนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าด้านหลังอาจจะมีพวกอุปกรณ์ของเล่นให้เด็กๆสามารถเล่นได้เลเซถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมย้ายซิมมาอยู่ในบ้านหลังนี้จริง แล้วว่าอาจจะมีเด็กวัยชายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้ไปเล่นใน park ด้านหลังได้เนาะแล้วก็จริงๆล็อตนี้มันมีความน่าปวดหัวนิดนึงตรงที่ต้นไม้ด้านหลังคุณผู้ชมจะเห็นต้นโอ๊กอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมไอ้ต้นไม้ก็คือปัญหาของชีวิตดิฉันมาก คือด้วยความที่เราเลือกที่จะสร้างบ้านทางด้านซ้ายอะเนาะมันก็จะติดต้นโอ๊กเพราะว่าไอ้ตัวกิ่งของต้นโอ๊กอะคือมัน overlap เข้ามาใน land ในพื้นที่ของเรานิดนึงอะเนาะ <laughs> มันก็เลยทำให้การสร้างอย่างเงี้ย เวลาสร้างชั้นสองอะก็ต้องเล็งดีๆมากเลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือจะเกิดเหตุอภิภัยต้นไม้ใบแหลมคมที่เข้ามาในบ้านได้ก็เป็นอะไรที่อาถรรพ์นิดนึง เพราะฉะนั้นการสร้างในล็อตนี้ก็อาจจะต้อง <laughs> กะแล้วก็เล็งดีๆ คือเราจริงๆเราก็สามารถหา solution ที่มันง่ายกว่านั้นได้ อาจจะแบบย้ายตัวบ้านไปไว้ด้านขวาไหม แล้วก็เอาพื้นที่ outdoor area มาแบบไว้ด้านซ้าย แต่แต่คือไม่ไง ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากว่าจะให้ล็อตนี้มีพื้นที่ตัวบ้านอยู่ทางด้านซ้าย แล้วมีพื้นที่ outdoor area ทางด้านขวา มันก็เลยออกมาแบบว่าต้องขยับนิดนึง จนกระทั่งมันได้จุดที่โอเค ที่ต้นไม้จะไม่ทิ่มเข้ามา ต้นไม้ไม่ทำลายบ้านจนเกินไปประมาณนั้น โอเค <laughs> เข้ามาต่อกันที่ข้างในตัวบ้านต่อ ในตัวบ้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัว เป็นห้องครัวที่ค่อนข้างใหญ่มาก คือเราสังเกตแล้วส่วนใหญ่ชีวิตของซิมเนี่ยนะ มันจะใช้ชีวิตเยอะๆอยู่ประมาณไม่กี่ห้อง ห้องครัวมันจะใช้เยอะในการทำอาหารถูกต้องไหม จริงๆห้องกินข้าวอ่ะมันแบบ not necessary คือแบบถามว่าจำเป็นมีแล้วดีไหมก็ดู aesthetically pleasing ดี คือแบบดูสวยดี เออ บ้านมีห้องนั่งกินข้าวเป็นกิจลักษณะ แต่ถามว่าซิมมันนั่งกินข้าว ที่โต๊ะกินข้าวไหมก็คือไม่ มันก็ มันก็เดินไปทั่วค่ะ คุณผู้ชม มันก็ไปกินนู่นที่นู่นที่นี่ มีซิมตัวอื่นอยู่ในห้องนอนมันก็เดินไปกินในห้องนอนเพื่อที่จะไปนั่งมองซิมอีกตัวหนึ่งทำ whatsoever อยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นบอกว่าคือคือในใจเราก็คิดว่าโอเคห้องกินข้าวอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเราก็เลยไม่ได้ให้น้ำหนักกับห้องกินข้าวมากขนาดนั้นแต่มีมันก็ดีมันก็ดูสวยมันก็ดูเป็นบ้านจริงๆใช่ไหมเพราะว่าคนจริงๆอ่ะก็กินข้าวในห้องกินข้าวหรือเปล่าไม่พี่นี่ก็กินทุกที่เหมือนกัน <laughs> คือนั่นแหละแต่ว่าที่จริงแล้วเราควรที่จะต้องใส่โต๊ะ dining table ที่เป็นสำหรับเอ่อสามคูณหนึ่งใช่ไหมคือแบบที่สามารถใส่ dining chair ได้ max สุดแปดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดันใส่เป็นโต๊ะสองคูณหนึ่งแบบนี้นะคะทำให้ maximum ของ dining chair มันมีแค่หกตัวซึ่งมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยแต่ว่ามันก็ต้องมีการ balance พื้นที่กันนิดหนึ่งเราก็เลยทำพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะให้มันมีความใหญ่มากขึ้นนิดนึงในบ้านหลังนี้เนี่ยโทนสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวแล้วก็จะมีสีฟ้านิดนึงมีสีชมพูเพราะว่า <laughs> คือตอนแรกยังไม่ได้เลือก color scheme หรอกแต่ว่าทำในห้องครัวเป็น counter top อันนั้นแล้วที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเป็นแกรนิตที่สีน้ำตาลอมแดงนิดนึงอะเนาะเออแล้วพอเราเลือกไอตัวเก้าอี้ dining chair มันก็จะเป็นสีฟ้านี้ซึ่งมีตัวไม้ด้านข้างซึ่งมันไป match กับไอตัว counter top แล้วพอมันเป็นสีฟ้าปุ๊บมันก็ดันไป match กับไอตัวโซฟาอันนั้นที่มีสีชมพูอีกมันก็เลยออกมาเป็นบ้านโทนฟ้าชมพูนะคะซึ่งน่ารักมากๆเลยตอนนี้เรากำลังเรียกได้ว่าวุ่นวายกับการจัดห้องนอนอยู่คือจะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเพราะว่าเราจะต้องวางสิ่งของที่มันจำเป็นไปก่อนคือตามที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของซิมแปดตัวมันก็จะต้องมีที่นอนที่สามารถนอนได้ทั้งหมดแปดคนเนาะเราก็ทำการ balance ให้ทุกห้องแบบว่าอยู่กันได้สองตัวใช่ก็จะมีบางห้องเป็นเตียงเดี่ยวบางห้องเป็นเตียงคู่นะคะนั่นแหละสลับสลับกันไปเนาะมันจะได้ดูไม่แบบว่าเป็นอย่างเดียวกันไปซะหมดแล้วเราก็ทำการสลับลายของผ้าปูที่นอนด้วยเพื่อที่จะทำให้มันดู cute มากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ยังคงธีมเดิมอยู่เนาะตามที่เราบอกไปว่า color scheme หลักของบ้านหลังนี้น่าจะเป็นโทนโทนฟ้าๆน้ำเงินชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาน่ารักดีตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคุณผู้ชมห้องน้ำด้านบนมีทั้งหมดสองห้องเนาะมันจะมี Jack and Jill Bathroom ห้องหนึ่งซึ่งเป็น Jack and Jill Bathroom ก็คือห้องน้ำที่สามารถเข้าได้จากทางสองห้องเนาะเออแบบขี้ไประแวงไปนิดนึง แอบขนลุกอยู่แบบ เอ้ย นั่งขี้อยู่จะมีใคร จะมีใครโผล่จากอีกประตูนึงหรือเปล่านะ อะไรเงี้ยในชีวิตจริงอะเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ถ้ามันเกิดขึ้นใน The Sims มันก็จะ มันก็จะอับอายนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ชิลอยู่แล้ว มัน <laughs> ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ คนที่อยู่ด้านบน มันก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง มันก็จะต้องเดินลงมาด้านล่าง ถามว่าเป็นอะไร มันก็ไม่ ก็ไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าพอมี share bathroom มันก็ดีไง มันก็โอเคนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ ที่มี shower tub combo อยู่ เป็นแบบ ใหญ่มาก สามารถอาบน้ำทั้งอ่าง แล้วก็แบบ take a shower ได้อะไรเงี้ย ตอนแรกเราว่าจะใส่เป็น laundry machine เอ่อ washing machine เออ ใช่ เป็นเครื่องซักผ้าไปแต่ว่าไม่มีตังค์พี่สาว <laughs> คือตอนนี้ตังค์เหลืออยู่ สี่พัน แล้วอะคุณผู้ชม คือถ้าเกิดว่าใครปกติดูบ้านที่เราสร้างโดยที่ไม่ได้จำกัดงบประมาณอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังด้านต้นไม้หนึ่งเออ ตัวจริงเรื่องต้นไม้ บอกเลยว่ามีบ้านไหนที่พินนี่ไม่ใส่ต้นไม้ก็คือ จิตวิญญาณของพินนี่ได้หายไปแล้ว <laughs> หนึ่งจิตวิญญาณหายไปสองคือไม่มีตังค์นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น บอกเลยว่าต้นไม้น้อยมาก ถ้าไม่มีเลยอ่ะ อาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์ เพราะว่ามันเป็นงบประมาณที่จำกัดมาก ด้วยความที่มันเป็นบ้าน starter แค่ให้มี basic พื้นฐาน ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วน แล้วก็พอได้ตกแต่งแบบกรุบกริบอะไรอยู่บ้าง เพื่อทำให้บ้านมันดูไม่โล่งเกินไปได้ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สามารถได้จริงๆ แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือพรม คุณผู้ชมจะเห็นว่าทุกห้องมีพรมนะ พรมทำให้ทุกอย่างดูดีดูสวยงามมากยิ่งขึ้น พรมทำให้ห้องดูเป็นสัดส่วน พรมคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ถูกที่ดี ที่สมควรเลยก็ว่าได้ ใช่ ไม่มีต้นไม้ก็ยังต้องมีพรม มัน มันต้องเลือกอะ ถามว่าที่จริงแล้วเราอยากเลือกไหมก็คือไม่ แต่สถานการณ์มันบังคับจริงๆ คุณผู้ชม บ้านหลังนี้มันจะแบบไม่ค่อยจะมีต้นไม้เลยนะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะตังค์มันหมดไง แต่ว่านี่ดิฉันใส่ art easel ไว้ด้วย ตรงระเบียงระแบ้ด้านข้างๆบ้าน เผื่อไว้ให้คุณผู้ชม เผื่อใครย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ทำงานนะ แล้วก็ซื้อต้นไม้มาเพิ่ม แล้วจะขอบคุณมาก ช่วยสานฝันพินนี่ที <laughs> ด้วยการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ ใช้ art easel ทำงานหาตังค์ซะ แล้วก็เอาต้นไม้มาติด แล้วมันจะดีนะ เนี่ยอยู่กันต้องแปดตัว คุณผู้ชม มันน่าจะทำงานได้แบบฉ่ำๆอยู่แล้วอะ ทำงานได้แบบเงินเยอะๆเลยนะ แล้วก็เอาเงินมาอัปเกรดบ้าน มันยังมี rooms for แบบ improvement อยู่ มันแบบ มันยังมี opportunities อยู่ เพราะว่าบ้านเราก็โล่งเนาะ มันยังมี เอ่อ เคาน์เตอร์ยังว่างอยู่ เออ แบบใส่ต้นไม้ได้ไหม ด้านข้างๆโซฟาตรงนั้นจะใส่ end table ใส่ต้นไม้เข้าไปเพิ่มได้ไหม ได้ ไอ้มุมข้างๆทีวีนั้นว่าง ใส่ได้ไหม ได้ โอ้โห บอกเลย ที่สำหรับการใส่ต้นไม้แบบเยอะแยะมาก แต่ที่ขาดไปก็คืออะไร เงิน เก่งเกิน นั่นแหละ ใครที่โหลดไปแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมเอาซิมย้ายเข้ามาอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ช่วยกันทำงาน แล้วก็สานฝันให้พินนี่ด้วยการใส่ต้นไม้เข้าไปเยอะๆ แล้วจะขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่าในบ้านน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ใช่ เราน่าจะเริ่มย้ายเข้ามาทำ ใครเริ่มย้ายเข้ามาทำไปไง <laughs> ย้ายออกมาทำด้านนอกบ้านแล้ว คือจะบอกว่า choice ของเอ่อ exterior มันดูมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ จริงๆมันมี panel ไม้ที่เราชอบที่มาจากภาค Growing Together แต่ว่าอันนั้นค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะ เราก็เลยแบบว่าค่อนข้างสองจิตสองใจนิดนึงว่าเราจะใช้ของ Growing Together หรือว่าเราจะใช้แค่ของ Base Game ดี สุดท้ายเราก็เลือกที่จะใช้ไอตัว panel ไม้ของ Base Game อะเนาะ เพราะว่ามันจะมีอันที่เป็นที่เป็นแบบคล้ายๆกับ feature wall ที่มันมีแบบอิฐครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเอามาทำแบบให้มันมีลวดลายแบบอุลันลาได้ มันก็จะแบบเออบ้าน Family เวอร์ก็ได้อยู่นะคะ อะไรแพงสุดในบ้านหลังนี้ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นค่าพรมทั้งหมดที่เสียไป ไม่เคาน์เตอร์ก็แพง เคาน์เตอร์เกมนี้แพงฉ่ำ แล้วครัวเราแบบหืมใหญ่มาก ครัวใหญ่ที่สุดอุ๊ยพูดดีๆนะ ครัวใหญ่ <laughs> ครัวบ้านที่ฉันก็คือใหญ่ อลังการไม่ไหว พื้นที่ทำกับข้าวแบบร้อยเอเคอร์ ไม่มีใครเดินชนกันเด็ดขาดในบ้านหลังนี้ในห้องครัว แบบนั้นเลยก็ว่าได้ นั่นแหละ อืม มันก็เลยค่อนข้างเปลืองตังกับในส่วนของเคาน์เตอร์นิดนึง อะไรแพงอีกในบ้านหลังเนี้ย น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ เออ ก็น่าจะเป็นแค่เคาน์เตอร์ครัวแหละที่แพงสุดๆแล้วนะ ถึงจุดจุดนี้ก็คือตังแบบแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ เหลืออยู่สามร้อยแปดสิบห้า จริงๆมันควรจะมีแบบ outdoor activity เอ่ยใดด้วยนะ แบบส่วนใหญ่ด้านนอกเราก็จะชอบใส่แบบเตาบาร์บีคิว ไม่ก็เป็น swimming pool อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่บอกเลยว่าบ้านหลังนี้คือทำบาร์ได้นะคะ เราก็เลยทำ driveway แบบปลอมๆขึ้นมาเนาะ เพื่อที่เราจะได้ใส่สูตร บี บี ดอท show live edit objects นะคะ แล้วก็ใส่เป็นรถปลอมๆเข้าไป <laughs> คือไม่ใช่รถจริง คุณผู้ชมเห็นสวนด้านนอกสวยๆในภาพ thumbnail คือจะบอกความลับอะไรให้อย่างเลยนะ มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาค่ะ ที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจบอกเลยว่ามันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป <laughs> เป็นเพลงเลยไหมเป็นเพลง เออ เพราะว่าถึงจุดจุดนี้คือตังค์ใกล้จะหมดแล้ว แล้วเราก็คิดว่า โอเค ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม assume นะว่าคุณผู้ชมโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นจริงๆ เอาไปใช้จริงๆ ด้วยเงิน starting fund จริงๆ เนี่ย คุณผู้ชมก็ควรที่จะมีเงินเหลือติดกระเป๋าเอาไว้บ้าง เพื่อที่จะได้ทำอาหารแบบ first meal อาหารมื้อแรกสำหรับการอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย แล้วการมีซิมแปดตัวมันต้องทำแบบ party size meal อะซึ่งแบบราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ มันก็เลยต้องจะต้องมีเงินเหลือเอาไว้บ้างสำหรับการทำอาหารมื้อแรกก่อนที่ทุกคนจะแบบแยกย้ายกันไปทำงานวันแรกแล้วมีตังค์มาทำนู่นทำนี่เนาะ เราก็เลย ไม่ได้ใส่กิจกรรมด้านนอกบ้านเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม มีตังค์อยู่แล้วรวยอ่ะมาตโหลดมาอะไรเงี้ยก็ ใส่ swimming pool ได้นะ ไปทุบรถปลอมๆของดิฉันทิ้ง แล้วก็ทำสวนทำบ่อน้ำทำอะไรก็แล้วแต่ใจจะใฝ่ฝันนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งไว้ให้จินตนาการของคุณได้เติมเต็ม แต่ก็ไม่อยากให้มันโล่งเกินไปก็เลยใส่ต้นไม้ดีบักแล้วก็ รถตู้ปลอมๆเข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกจะใส่รถซีดานก็คือเกรงว่าน่าจะแบกญาติโกโหติกาไม่ไหว บ้านไซส์นี้บ้านใหญ่ไซวัดต้องรถตู้เท่านั้นจ้ะ อีกนิดคือลิมูซีนแล้วแต่ว่าเกรงใจไปนิดหนึ่งสภาพบ้านไม่น่าเหมาะกับลิมูซีนเท่าไหร่แต่ก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงกันบ้าง บ้าน starter สำหรับซิมแปดตัวของเราในวันนี้ ชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรากันเนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะ บ๊ายบาย